Yeah. He could take you all around the world. Yeah, I know he could take you places. I ain't finna take you.
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว CabalMobile ทุกๆคนนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำจุดปล่อยบอทที่ได้ทั้งเงินได้ทั้ง EXP แล้วก็ AXP นะครับก็ตอนนี้ผมได้ทำการซื้อขวดมานามาทั้งหมด 10,000 ขวดนะครับกับเศษอีก15 ขวดเนี่ย ก็ลงทุนไปทั้งหมดนะครับ 2M ในการซื้อขวดมานามานะครับก็ วันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูก่อนว่าผมมีอะไรอยู่บ้างผมมี AP อยู่นะ252 AP นะครับแล้วก็ EXP อีกแค่ 2.0% นะครับ แล้วก็เงินศูนย์นะผมเพราะว่าผมฝากเงินไว้หมดแล้วนี่นะ 320M ผมฝากไว้แล้วผมจะทำการไปปล่อยบอท10,000 ขวดเนี่ยผมจะลองดูว่าผมจะได้ EXP เท่าไหร่แล้วก็ AXP เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เงินในการ drop เหลือได้เท่าไหร่แล้วก็ของที่ drop นะครับผมไม่มีอะไรอยู่นะดูก่อนเลยผมไม่มีอะไรนะมีแต่ขวดมานากับขวดเลือดนะไม่มีพวกขยะที่ไว้ craft ของนะครับจุดที่ผมจะไปฟาร์มเนี่ยเป็น map 160นะผมจะเรียกว่า map 160ละกันเพราะว่าจุดที่ผมจะไปบอทเนี่ยคือ จุดที่มีบอสสัญญาอยู่นะครับสัญญาคือเลเวล160นะครับที่ต้องมาลุมช่วยกันตีเพื่อว่าจะได้ทหารรับจ้างมานะครับเป็น quest ติดตัวอยู่แล้วนะครับทหารรับจ้างก็จะตรงนี้นะครับเนี่ยปลดหมดแล้วนะเพราะว่าผมมีกิลเขาช่วยผมลงนะครับก็ 10,000 ขวดเนี่ยผมจะตัดคลิปไว้ก่อนแล้วผมก็จะมาสรุปให้ฟังว่า ผมได้เงินเท่าไหร่แล้วผมก็ได้ของเท่าไหร่แล้วจากนั้นผมก็ได้ EXP เท่าไหร่นะผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับแล้วก็ ถ้าใครที่ยังเลเวลยังไม่ถึงไม่ต้องปิดคลิปนะครับยังไม่ต้องปิดคลิปนะเพราะว่าจุดอื่นเนี่ย มันก็สามารถบอทได้นะ map ถ้าคนที่ยังไม่ปลด map นี้นะก็มาฟาร์ม map หุ่นยนต์ได้นะครับ warp ไปจุดเนี้ย warp ไปจุดนี้นะครับแล้วก็วิ่งตามทางไปเลยมันก็จะมีจุดให้ปล่อยบอทก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกจุดที่มันปล่อยบอทที่มีมอนเกิดเยอะๆนะครับแต่ส่วนตัวผมอ่ะผมจะมาสอนเลเวล160ก่อนเพราะว่าช่วงนี้เกมมันเปิดมานานแล้วล่ะคนก็คงจะเลเวลสูงกันแล้วผมก็เลยจะมาแนะนำจุดนะครับก่อนอื่นนะถ้าใครไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับก็ให้ สไลด์ไปเรื่อยนะครับเดินตามทางไปเลย พอถึงตรงนี้นะครับก็ให้เดินตรงไปต่อนะครับมันไม่ไกลนะแต่ถ้าใครมี quest ยังไม่ทำ quest 160 quest สัญญานะก็กด warp ไปได้เลยนะตรงนั้นนะเพราะว่าผมจะไปฟาร์มตรงจุดที่บอสมันเกิดนะบอส160นะครับที่เป็น quest สัญญาที่โหดมาก <laughs> ต้องใช้ปาร์ตี้เลยนะสำหรับผมก็เนี่ยพอเจอสะพานนะครับให้เลี้ยวตามสะพานมาเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นพวกหมาพวกไอ้ปีศาจพวกนี้เยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับตรงที่บอสมันเกิดนะมันก็จะมี2จุดนะครับเป็นจุดตรงประตูตรงนี้นะ1จุดนี่เลยแล้วก็ประตูตรงนี้1จุดนะครับผมแนะนำว่าถ้าใครของยังไม่ถึงกลัวตายก่อนก็ให้ซื้อขวดเลือดมาด้วยนะแล้วก็มายืนตรงเนี้ย แล้วก็ทำการ buff ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้เลยฮะผมก็จะลองทิ้งไว้นะว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการบอทนะส่วนตัวผมมีไอเทมอยู่ก็มีแค่ประมาณนี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมาก ของถูกๆนะฮะ 300-400 M ก็ทำได้นะไม่มีรูนะฮะเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไม่มีรูไม่มีอะไรเลยนะชาบวก3มีแค่นี้นะไม่มีอะไรเลยใส่ฟรีนะแล้วก็ผมก็จะ rune ส่วน rune นะผมก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมีแค่นี้ EXP ส่วน EXP ผมก็ใส่แค่นี้นะเพราะว่าผมได้ทำการไปขายขนนกมาแล้วก็ได้ gem มาแล้วก็มาซื้ออันเนี้ย เก็บเลเวลคูณเพิ่มมาอีก 100% นะครับ EXP ก็เดี๋ยวถ้ายังไงผมก็ขอตัดคลิปไว้ก่อนเพราะว่าจะมาสรุปให้ฟังตอนท้ายคลิปนะว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็ต่อจากที่ได้ไปปล่อยบอทมานะครับตอนนี้ mana ผมก็หมดเกลี้ยงแล้วนะผมก็จะมาสรุปยอดให้ฟังนะก่อนอื่นผมจะพูดก่อนว่าทุนผมใช้ไปก็คือ 2M ซื้อ mana ไป 10,000 ขวดนะครับแล้วก็เวลาที่ใช้ไปนะประมาณ42ชั่วโมงนะครับหรือประมาณเกือบ2วันนะ ก็ ถามว่าเวลาเนี่ยมันใช้เยอะเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เอาเวลาไปเล่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างติดทำนู่นทำนี่นะครับก็เลยเอามาปล่อยบอทก็ได้ AP มานะจากต้นคลิปเนี่ยผมเปิด AP ให้ดูผมมี252และตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด325 AP กับอีก 34% เนี่ย ก็ตีซะว่าผมเอาไปหักล้างมันกันแล้วผมก็ได้มา73 AP นะครับส่วน EXP ต้นคลิปผมเลเวล167นะ ผมไปปล่อยมาก็ได้ EXP ทั้งหมดพันกว่า M เลยนะครับผมขอตีซะว่าพันกว่า M เลยนะเพราะว่าตอนนี้เลเวลผมเป็น168กับอีก 26% นะครับก็ตีซะว่าล้านพันกว่าล้านอ่ะก็คือได้ EXP นะ ส่วนถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ1เลเวลกับอีก 26% นะครับผมเงินนี้ได้จาก drop มอนมานะครับผมได้มาทั้งหมดอ่ะแค่ 4M กว่าๆนะครับแต่ที่เห็นว่าทำไมผมมีเงิน M13M เนี่ยเพราะว่าผมไม่ทำการขายของไปส่วนหนึ่งแล้วที่ drop มาจากตรงนี้เพราะว่าผมกลัวแบบมันขายช้านะครับก็เลยทำการขายไปบางส่วนเช่นพวก rune นะครับมันจะขายยากหน่อย rune ก็ตอนนี้ยังไม่ได้กดรับเงินมานะครับ ตอนนี้ได้ทำการขายหมดแล้วเหลือแค่ไอ้ rune อันเนี้ยอีก2อัน ที่เหลือขายออกหมดแล้วนะครับก็จะมีเนี่ยเห็นปะ12อัน11อัน5อันของพวกนี้มันแพงหมดเลยนะครับเนี่ย ผมก็จะกดรับมาให้เลยนะแล้วผมก็จะมาสรุปให้ฟังว่าเงินเนี่ยมาเท่าไหร่ก็รอแป๊บนะ ผมขออนุญาตกดรับแป๊บนะครับผม รับ ก็จากที่ผมไปบอทไป ก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรผมอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างในการเล่นช่วงนี้นะครับ ก็ ผลประสบความสำเร็จก็คือได้ AP มา 73 ส่วนเงินเนี่ยก็ได้เนี่ยตามภาพเลย ถ้าหักจากค่ามานาที่เสียไปก็ได้มา 36M กว่าๆแต่ว่าตีซะกลมๆก็ 36M นะครับ ก็ผลสรุปก็คือประมาณนี้ ถ้าใครสนใจที่อยากจะ ปล่อยบอทก็ผมแนะนำจุดนี้เลยนะครับ ได้ EXP เยอะสำหรับเลเวล 160 ขึ้นไปนะ มันตรงนี้มันได้ดีมาก แต่ถ้าใครเพิ่มเป็นเลเวล 170 แล้วมันจะมี map ใหม่มานะครับ ก็ไปปล่อยบอทตามจุดต่างๆ ถ้าผมเลเวลถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไป ดูมาให้นะครับ ว่าตรงไหนเนี่ยมันเหมาะกับการปล่อยบอทถ้าสำหรับคลิปนี้ใครชอบ หรือใครถูกใจอะไร ผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยผมทำยาวๆนะครับ เพราะว่าผมเล่นเกมเนี้ยผมเล่นเพราะว่าความสนุกนะครับ ไม่ได้เล่นเพราะการตลาดนะครับ สวัสดีครับ